สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมอยู่ ผมอยู่ขนส่งจังหวัดตากนะครับ ผมที่มาสอบถามเรื่อง รถผมโดนอายัดทะเบียน โดนอายัดทะเบียนโดยที่ว่าผม ผมบ่เคยได้ใบสั่งหรือว่าใบเตือนนี่ยัง ส่งมาหาผมเลยอะครับ คราวนี้ผมจะไปทำการโอน ไปทำการโอนรถ เจ้าหน้าที่ทางขนส่งเขาบอกว่าโดรถผมติดอายัดทะเบียนอยู่ที่จังหวัดตาก อ่าโดนโดนข้อหาความเร็วอย่างสักอย่างนี่แหละครับ โดนข้อหาความเร็วอยู่ตรงดอยลวกเขาว่า ผมก็เลย บ่เข้าใจนะแล้วมี สงสงสัยว่าเออผม ผมบ่เคยได้รับใบสั่งอีหยังเลยอะครับ บ่เคยได้รับใบสั่งความเร็ว บ่เคยได้รับใบ ใบเตือนหมายเรียกอีหยังสักอย่างเลยแต่ว่าอยู่ๆรถผมโดนอายัดทะเบียน อ่าเมื่อนี้ผมจะเข้ามาสอบถาม ทางเจ้าหน้าที่ ขนส่งจังหวัดตากครับ จังหวัดตากนะ เนี่ยตอนนี้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ ขอบคุณสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมที่ขอสอบถามเพื่อเป็น เพื่อเป็นความรู้นะครับและเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ต่อไป ไม่รู้ว่าผมมาถึง ขนส่งจังหวัดตากกลุ่มวิชาการขนส่ง นี่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับและผมจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ สวัสดีครับ ผมผมมาติดต่อเรื่องโดนโดนอายัดทะเบียนนะครับผม
อ่ามาเลยทางนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อายัดทะเบียนเรื่องเนื่องจากอะไร
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยได้รับใบสั่งครับอยู่ๆผม
แล้วโทรศัพท์ก็เก็บไว้ดิ
อ๋อผมผมถ่ายทอดสดอยู่ครับผมจะสอบถามเพื่อเป็นความรู้นะฮะ
อ๋อเอามามามา
ผมจะถ่ายถ่ายหน้าผมนะครับผมไม่ถ่ายท่านอะ ตรงไหนครับ
ไม่เป็นไรอ่าน่าน่าดูช่างดู
อะไรคะของจังหวัดอะไรคะ
ดูดูดู
เขาว่าผมโดนอยู่ที่ดอยลวกครับ
เขาว่าเออเขาว่าอันไหนที่เขาว่าอะไร
ที่ที่คนส่งที่ผมจะไปทำโอนรถแล้วทีนี้ผมก็แจ้งผมมาว่าผมติดอายัดทะเบียน
ไลฟ์สดด้วย
หนุ่ม
ครับ
เข้ามาในสำนักงานอ่ะขออนุญาตกันเลย
ขอผมก็ไม่ผมขอสอบถามแล้วก็เพื่อเป็นความรู้ครับพอดีมันมีคนเขาเขาอยากรู้เกี่ยวกับตรงนี้ด้วย
อนุญาตไม่อนุญาต
ฮะ
ไม่อนุญาต
จริงๆแล้วผมสามารถถ่ายได้นะเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ
เอาไหนไหน
นะเจ้าหน้าที่รัฐ
อันนี้สถาน อันนี้สถานที่อะไร
ขนส่งใช่ไหมฮะ
เออสำสำนักงานเขาขออนุญาตเจ้าของที่เขาสิผมเป็นไลฟ์สดบ้านคุณคุณชอบไหม ได้ไหม
เป็นสถานที่ราชการใช่ไหมครับ
ใช่สถานที่ราชการก็ต้องให้เจ้าของที่เขา
ใช่ครับ อ่า
นั่นดิ
ครับ
ขออนุญาตสิ
จริงๆแล้วมันผมขออนุญาตได้ไหมครับผมขออนุญาตไลฟ์สด
ไม่อนุญาต
เพื่อเป็นเพื่อเป็นความรู้อะครับ
ก็ก็ไม่อนุญาต ไม่อนุญาต
เออ
ก็เนี่ยบอกว่าไม่อนุญาตเนี่ย
นะ
คุณขออนุญาตก็ถูกแล้วไงแต่ไม่อนุญาต
จริงๆแล้วผมผมสามารถถ่ายได้เนาะ
เออ คุณเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าใจกันแล้วเดี๋ยวก็ไม่ไม่ได้
ฮะ ผมไม่ได้รับเอกสารอะไรเลยเลย
อ้าวแล้วผมจะไปรู้ได้ไงที่คุณพูดจริงไหม
ผมมาสอบถามว่าผมผมมาเช็คว่าผม
คุณเป็นใครคะ
จังหวัดอะไร
ผมเป็นเจ้าของ
จังหวัดอะไรระยอง
ในเนี้ยในเนี้ย
รถครับผมเป็นผู้ครอบครองรถครับ
อ่า
แล้ว รถในนามของใคร
หมายถึงยังไงฮะ
ในนามใครผู้ประกอบการนะคะ
อ่า
ผม
คุณก็ไปถามเอ่อบริษัทนี้เลยเนาะ
ไปทาง เออ
ผมไปถามแล้วผมจะทำการโอนรถครับแล้วทีนี้
ดูนะ
ไปถามผู้ประกอบการ
เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดระยองเขาบอกว่าผมผมรถผมติดอายัด
คนชื่ออะไรเจ้าที่ขนส่งระยองชื่ออะไรเออชื่ออะไร
ให้มา ให้มาติดต่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวครับฟังผมก่อนครับให้มาติดต่อที่ต้นที่ที่ที่ออกใบสั่งผมที่ที่อายัดผมนะครับคือผมโดนโดนอายัดทะเบียนที่ดอยลวกเขาบอกว่าผมผมผมขับ
ชื่ออะไรก่อน
เกินความเร็วเกินที่ดอยลวก
ค่ะ
อืม
ความเร็วที่ดอยลวกเกินเท่าไหร่
อ่าก็ ผมไม่รู้อะครับยังไม่เห็นเอกสารใดๆเลย
ไหนก็เราจะจะไปรู้ พอคุณไม่รู้แล้วใครจะไปตอบคุณได้ตัวคุณยังไม่รู้เลย
เออ แล้วผมจะเช็คกับใครอะครับคุณสามารถเช็คให้ผมได้ไหมว่ามันมีข้อมูล
ก็คุณยังไม่รู้เรื่องคุณเลยผมจะไปตอบคุณได้ไง ผมถามว่าเจ้าที่ระยองที่ถามว่าเจ้าที่ระยองชื่ออะไรคุณยังไม่ตอบเลย ก็ผมจะโทรไปถามเนี่ยที่ระยองเนี่ย
โทรลองลองลองเช็คได้ไหมครับผมสามารถเช็คอายัดอายัดทะเบียนได้ไม่ใช่เหรอที่ขนส่ง
ได้แต่คุณต้องเป็นผู้มีมีส่วนเกี่ยวข้องในนี้ก่อน
ผมเป็นผู้ครอบครองรถครับเนี่ยครับผมอภิชาติแก้วรอดครับ
ไหนไหนไหนชื่ออะไร วิชาแก้วรอดไหนบัตรประชาชนมา
ครับผมแล้วผมผ่อนรถหมดผมจะไปทำการโอน
รับทะเบียนมาเอาทะเบียนมาสิ
ทะเบียนอะไรครับ
เอาบัตรประชาชนค่ะ
บัตรประชาชนกับทะเบียนมาใช่ไหมตามที่คุณกล่าวอ้าง บอกว่าไม่อนุญาตคุณอย่างนั้นเลย
<laughs>
เหมือนผมไปไลฟ์สดในบ้านคุณนะคุณชอบไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ
เออมันก็ไม่เป็นไรนะ
ฮะ ไหนครับตรงไหนฮะ
ไหน ชาแก้วรอดไหนเล่มมาเล่มมา
นี่ครับ เล่มผมผมไปทำการโอนอยู่ที่ระยองฮะนี่ไงครับสำเนาครับ
เอาเล่มมาเออเออไปเอาเล่มมา ไม่ใช่ต้องเอาเล่ม
ผมวันนี้ผมจะมาเคลียร์เรื่องอายัดทะเบียนครับจะให้ผมชำระค่าปรับก็ได้วันนี้คือ
เอาหนังสือที่เขาเขาแจ้งคุณมาหนังสือราชการที่แจ้งคุณมา
อ่ะ
คุณเอาสื่อที่ราชการที่เขาแจ้ง
คือตอนเนี้
ผมผม
มา
ยคุณเองเนาะ
เข้าใจไหมครับคือตอนนี้ผมผมยังไม่เคยได้รับใบสั่งอะไรเลยผมแปลกใจว่าผมโดนอายัดทะเบียนได้ได้ยังไง
ก็นั่นไงไม่ได้รับใบสั่ง
โดยปกติแล้วทางเราอะส่งถึงผู้ประกอบการคุณไม่ใช่ผู้ประกอบการเนาะ
คุณไม่ใช่ผู้ประกอบการด้วยไปถามผู้ประกอบการเนี่ยห้างหุ้นส่วนอะไรเนี่ย
อ่า
ห้างหุ้นส่วนจำกัด ทรัพย์เสี่ยวป้อเนี่ย
ครับ
อืมไปติดต่อเขาหรือยังคะ
ไปติดต่อเขามายัง
ผมติดต่อแล้วเขาเขาให้มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ขนส่ง
ไหนไหนไหน โทรหาดิโทรหาดิโทรหาดิ เจ้าของชื่ออะไร
ฮะ
ทรัพย์เสี่ยวป้อ
เจ้าของ
อ่ะขอขอเบอร์โทรของ
เออ
อันนี้หน่อยค่ะ
ทรัพย์เสี่ยวป้อเนี่
รับ
เดี๋ยวนะฮะ
ยเจ้าของชื่ออะไร
เสียงว่านี้เนาะ
เออเดี๋ยวนะผมแป๊บนึง
วัฒนา
ขนส่งจังหวัดตากครับ เบิ่งเบิ่งคำบอกคำจ่าครับ เนี่ยผมบ่สามารถที่จะเอา ไล่สดนี่ลงได้เดี๋ยว ผมต้องค้นหาเบอร์โทรในโทรศัพท์อะครับ เอ เอถ้าผมหยุดไล่สดอะมันก็สิ ก็สิไปอีกเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งอะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีเอาเอาเบอร์โทร ประกอบการ พี่วินัย พี่วินัยครับ <laughs> ไอตอนไล่สดเนี่ยมัน มันเฮ็ดจังไดสิเอาเบอร์โทรอยู่ใน อยู่ในโทรศัพท์เราได้ เฮ็ดจังไดล่ะฮะ เดี๋ยวผมบ่อยากหยุดไล่สดนะครับ ตอนนี้คนกำลังติดตาม หลายคน จะเดินไปรถเนี่ยครับลุง อ่า เอ๊ะมันกับผมมีเบอร์อยู่ดีอ่ะ <laughs> อันนี้เนาะเดี๋ยว ผมขออนุญาต ปิดไลฟ์สดก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมต้องใส่ ผมต้องใส่โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยว พอได้เบอร์แล้วผมสิไล่ไหม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งความคืบหน้าผมได้รับ การบริการที่ยอดเยี่ยมมาก ออกก่อนออกก่อนนะครับพี่วินัย ครับครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไล่อีกรอบหนึ่ง